มานี่ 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 อู้หิงหลายรอบละ มานี่ มานี่
โอ้ หลุด ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนครับ โดน
มาแล้วทุกคน เช้าวันที่ 2 ของเราครับผม ออกหมายตอนตี 5 ลุย เอา ถ่ายละ ถ่ายคลิปด้วย เอ็ม กลับไป ลุย
ลุย ลุย ลุย เพื่อนผมอกหักครับ
มา เช้านี้ครับทุกคน คอกแรก โอ้โห เอาเลยครับ เรามันปูน
คอกแรกก็เสียวแล้ว ขนาดเจ้า เจ้ามึงไปอยู่ระดับไหนนะ แม่งเหี้ยเนี่ยฮะ
ดูสิครับ ไล่ระดับนะครับ ตื้น กลาง ลึก นี่จี้อยู่นี่เนาะ โอ้โธ่
โดนแล้ว โดนแล้วครับ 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 โอ้ หลุด ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยหลุด
เอามาแล้ว โอ้ เอามาแล้ว อะไรถ่าย
เออ ไอ้สัตว์เอ้ย
ฮะ ไอ้เหี้ย ปลาตัวแรกเอาหลุดทำละ ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์
เนี่ย ขึ้นจิ๊บเนี่ย
เหยื่อตัวนี้แล้ว
เปาะ
เอ็ม เหยื่อตัวนี้ ก็ย้ำขนาดละนี่ฮะนี่ โอ้ย กูหลุดอีกแล้ว
เปาะ
ผมมีคลิปเต็มไหม กูหลุดอีกแล้วเอ็มตัวนี้อีกแล้ว
เปาะหิง
เออตัวนี้โคบยังโหดเลยฮะตายแม่งไปหมดเลยอ่ะ ไอสัตว์เอ้ยกูหลุดอีกแล้ว
เหี้ยเปิดหัวมารู้แล้วไอ้ซัด
ป่านั่นยิ่งใหญ่ใสไหม
แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่ ตัวนี้ไม่ใหญ่
มันใหญ่นะมันกอมใส่ป่ะนะ ไปหมดเลย
เปาะ เปาะไอ้ไปละ ครัวลงละเหี้ยกูไปละ ตบอีกแล้วทุกคน ตบอีกแล้ว เห็นไหม โดนครับ โดนครับโดน โดนแล้วครับ เอาจนได้ครับ โดนจนได้นะครับตัวนี้ ไอ้เหี้ยรูดไอ้สัส ใหญ่เงานี่ ไอ้เหี้ยตบกูไม่หิงว่ะ รูดแถมละเบย มานี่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 อ่ะอู้หิงหลายรอบละมานี่มานี่
เหยื่อเปิดมันใจกันแล้วเหยื่อ
ได้โชว์เหรอ
อย่างชอบ ชอบขนาดนะ
น่ะบอกแล้วตอนขิงจะเจาะบ่เจาะนะ เปิดมาใจกันแล้ว
เป็นว่าก้านมันน้อยเดียวลูกเบิ้งกะ
แกน้อยเดียวเนาะ
เนี่ยเฮ้ย
ก็น่ากะก้านน้อยเดียวเนาะ
ออกหน้าเลย
นี่ไอ้บอกนะขิงเจาะหูเนาะเอาห้อยคอ
ผมต้องยอมมีห่วงนี่ผม
เออแล้วใส่ห่วงละ
เดี๋ยว เรียบร้อยลาพาล่า ฟินแลนด์ตัวเนี้ย มันจะไปใจในกองบะหมี่เนี่ย
อืม
นี่คือหัวแต่ดาดในตะกี้อาซาใจอ่ะ
โอเคเจ้านี่เสมอกันหมดเนอะ เจ้านี่เสมอกันหมดบ้าพบหัวกันว่าเอาไว้
ไอ้อย่างดัก
ใครหัวปะเจเซตใครหัวฮาเซตใครหัวปะเอ็มแอมไอ้เหี้ย
ก็พี่เยอะพุดลุดพุดเลยเนี่ย นี่มันพอใกล้หัวผมขนาดนั้น ไม่ใช่เหรอ
3 โลป่ายแล้ว
ตามลงไป
เงาสักมาเนี่ยกี้มามันรุดเนี่ยขอเบ๊บไปโดนหัวเข้าให้เกีย รุดข้างเลย
หาว่าปลามากินหรือปลาเต็มปากคือวะมันตบนะมันติดกลางแน่นอนนี่เหรอเยอะนะ
ไม่ได้ ตะเกีย
เต็มปากนี่ โอ้ไปเลยป่ามันครบ
นี่
สองตัวพี่
ผมฮัดตีๆกันแล้ว
เอาอะไร
มีกูกำเลยทุกอากาศเลย
นี่
ตีทุกไม้มีอากาศทุกไม้เลย
ผมโดนอ่ะ ผมดักไว้ผมพูดว่ามันโตผมมานี่ผมสกัดมันโตมา
อืม
ผมดักไว้ผมบ่เสียงนะ
อันนี้มันตบอย่างเดียวไอ้หูเลยมันจะอาการกิน
อืม อืม
หมุนนะเหยื่อถ้ามันกินมันจะตึกตึกตึกอันนี้คือแบบเหยื่อเขาวุบ
อืม
แล้วก็จีแช่วุบแช่แล้วหูอะไรมันตบ
อืม
ปลาโอ้ยมันกินเข้านี่ไงหาแซ่บละ
ผมก็ว่ามันรูดอันกาขออ่ะแต่ว่าเอาเหยื่อมาจน
โอ้
นี่หาที่ผมใจแต่แล้วแมงหา
เอาดิ
คนหนึ่งนะมันใจนะ ถ้าใหญ่ตะกี้เนี่ยขึ้นใหม่ขนาดนี้ผมว่านะถ้าใหญ่นะ
ยอถ้ามันโดนอย่างไอ้แต่ว่านะโอ้ยขี้ยันพวกปิดปีว่าที่นอนบัลลับอ่ะ
เออ เออ
ถ้าขี้หันตัวแล้วนะ
เออ
ยังดีเอามาวิวมันกินตัวนี้จะฮึดใจตัวได้มันกี่ตัวนี้สี่เนี่ย
โอ้ย
หอยเกตอ่ะมันโดนนะพี่ผมสังเกตอ่ะมันโดนมันบอดแตะไอ้ตัวนี้มันตึ๊บนี่คือเหยื่อมันปีเลย
มันจะอาการดีได้ถ้ามันไปได้ป่านี่นะเนี่ยมันเสียดายโอกาสเนาะเสียดายโอกาสแล้วเสียดายตังค์เลย นี่
ลงมาแฮน
เอาห้อยคอ
เอาให้ขอไว้เท่ๆเป็นที่ลึกไอ้ครับมั้ง
เอาห้อยคอไว้พี่
เนี่ยถ้าจอนี้เดี๋ยวจะขึ้นแต่เนี่ย
ลาบ ลาบ
ที่ระลึกที่ระลึก
มันใกล้หัวขนาดไหนเดี๋ยว
มุยอะไรวะ
คอนเทนต์ใส่คอนเทนต์เพราะแล้วตัวเสมอเราไปด้วยเนาะ
เสมอกันหมด
ใจแหมนั่นรูดแหมไอ้ไข่หัวแหมอ่ะเออ โอ้ดูมุยมาเห็นแล้ว ไหล
จะไม่รู้ได้แต่ขนาดขายเบ็ดช่วยนะพี่
แกนน่ะมันเต่ากับลิ้นมันอ่ะ ผมว่ามันเป็นอย่างหรอกอันนี้มันหด มันหดมานี่ เปิ้งไอ้ลุงนั่นที่มันแปลงแกนมันใหญ่เนาะ
นี่ เจ็ด ลูกนี่
เนี่ย
ผักบุ้งเหรอไหนเด็ดน้ำดินเนี่ย ลูกออกมา3 มาครับทุกคนวันนี้ผมเจอ คอกที่2แล้วนะครับเป็นคอกเล็กนะครับ ขึ้นอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคอกนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราจะสามารถพิชิตได้หรือเปล่านะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน แม่จิบนะเมื่อกี้ ทุกคนตบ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  มีอาการตบนะเดี๋ยวฟองขึ้นละ เห็นไหมมันตบมันตบ มีอาการครับมีอาการ ไม้แรกก็ตบเลยนะครับทุกคน เราจะถอยเรือสักหน่อย โดนทุกคนไม้ที่สองโดนเลยครับทุกคน โดนเลยครับ ไม้ที่สองเท่านั้นเองครับทุกคน โอ้โหไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ไม่ใหญ่ ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอเค เต็มปากครับเต็มปาก เดี๋ยวต้องคลายเบรกหน่อยนะครับเพราะว่า กลัวมันจะหลุดเนาะ เราประมาทไม่ได้นะครับ โอเค โอ้ โอ้ หลุดอีกแล้วทุกคน โอ้ หลุดอีกแล้วทุกคน โอ้โห จิบนู่นละ โอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ยวันนี้ สองข้อติดเลยนะครับทุกคน อะไรครับเนี่ยวันนี้โอ้ นี่ขนาดปล่อยเบรกนะทุกคนผมไม่ได้อัดแรงนะ ยังหลุด เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ลุยใหม่ครับไม่เป็นไร มาครับเดี๋ยวเรามาเป็นกองเชียร์นะครับ ดูครับ สร้างเจตนะครับกับโปรเอ็มนะครับ
คบกำเดียวกับนั่นปลาหนีติ๊กๆดีว่ะ
ครบไหม
พบผมไง
เอาละ
เออ ปลาหนีติ๊กๆเลยว่ะ
แสดงว่ามันเหลือตัวเดียวนี่
แต่มันขึ้นจู่อยู่นะ
นี่ ตัวแต่มันไม่ได้ระดับมันก็ดูโอ้ยออกเลย มันออกกลางอันนี้
ว่าตะกี้เขียนรู้กันมาของที่ผม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แหมมึงหยังแมงบอก
ถ้ามันตบนี่เขาหูระดับมันนั่นน่ะ อันนี้มันไม่บอกตบบอกแป๊กไอ้เหี้ย
ก็มัน บ่ได้ระดับมันเตือนนะกะ
ไปหามันแล้วออกเลย
ต้องโดนสักคนอะ
โดนแล้วโดนแล้วเยี่ยมมันเยี่ยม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 เลย
มันตบได้
รุดกะ
ฮะ มันไม่ใช่โคบี้มันตบ
ก็อาหารหิ้งเยอะนี่
กี่เต็กเบอร์
มันนี่ได้
รู้นะฮะว่ารู้ละหาถึงว่าละรู้ละ
รุดแล้ว
ปูดไปจิ๊บปูละ ของดีนะตั้งแต่ได้มาถึงกิน ทุย ขี้โม่ในปั่นอวดอ่ะ ป่ามันตบนายซับหมด
เหี้ย
เศร้าไปก่อน
เยอะมากเป็นจัดเบอร์อะไรเงี้ยรู้เถียเรียบร้อย
ลิ้นมันนี่อ่ะลิ้นมันถูหน้ามัน นักเลยลิ้นโตเกา
ไปพูด
เอาหัวไปนี่ เอาหัวไปนี่
เออ ถ้าไปพูดที่มหาละทิ้งย้อนแสงอะ
โตเก่านี่เครื่อง
ทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับเดี๋ยวผม มาหลบใต้ต้นไม้ก่อน <laughs> ไม่ไหว แต่ดีนะครับที่ว่า ฝนตกจะไม่มีลมไม่มีพายุนะครับมีแค่ฝนนะครับ เดี๋ยวรอฝนบางลงเดี๋ยวเราค่อยออกไปหาข้อกันต่อนะครับทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาโซโล่คอกนี้ก่อนลงไปข้างล่างนะครับ มา เอ็มเปิดแล้วอีโอ้เอ็มเปิดก่อนแล้วนะครับ คอกอยู่หิมเรือบ่หัน
และ แต่เราบอกไปว่าอย่างนี้ ตัวเก้าเขามาก้อนไม้กับเก้าหวานนะขั้นหกเหี้ย
ที่ไหน
ตั้งหนุ่ม
อ๋อ
โอ้ยเอาที่เดี๋ยวคุณเข้ามาก่อนได้เลย
ตอนนี้เขาว่าจะให้ไปซาวแอร์แค่มาขนาดแต่ว่า
มันนี่มันออกเลยเนี่ยมันหายไปเนี่ยมันหนี
มันไถ่บัดแดดอะมันเลยบอกออกอะ ออกมันต้องแดดออกอะมันถึงจะสว่างอะ นี่ถ้าฝนตกเหรอ บึ๊ก มาสามคนเนี่ยอ๋อ
ฉันอยากจะกลับไปเป็นเด็ก ไม่ต้องทำงานอะไรทั้งนั้น เฮ้ยไก่ปลานี่
ไม่นั่นหรอ
ปลาเห็ม ยิงไก่ดีวะ ไม่หักเหลียดอะเปล่าเนี่ย นี่ ของแท้เนี่ย
ต้องบอกโลเนี่ยมึงเนี่ย
ได้ยินเสียงหูเลยเนาะ
<laughs> โอ้มี
ตอบเลยฮะ
กูแล้วนะตึงปู่ตึงแม่นะ
แม่
โอ้ไรตัวลูกนี่
ไม่เขานี่หมีเนาะเมียนหมดแล้วเนาะเอ๊ะ นั่นแหละ
เอ็มตีขึ้นฟ้าวะเขาเปิดริมป่ะ
ยิง สวย เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยเอาไปเฮ้ย จะตีอันไอ้กับไปบนอยู่อะ วันนี้ไอ้กับไปบนไง
บนตะว้าเหรอ
โอ้กินแล้วเปิดกับไก่เหรอคะ นะไก่อะ
โลไก่เต็ม ไก่เป็นเหลี่ยง โลเบื่อ
เอาอะไก่ป่า
ไก่เจ้ทั้งนั้น
โอ้ไก่ป่าก็มันห้องอ่ะพี่ แล้วที่ไก่ที่มันตอบอ่ะเนาะ
ก็เนี่ยผมมันอยู่ด้วยกับตึงลูกตึงเต้าไปซิปเนี่ย สวนมีนี่รู้นะ ได้หักเลือดปะเนี่ย
เดี๋ยวเย็นนี้มาตีปลาจิบกันนะครับทุกคน เมื่อกี้ผม ไม่ได้ถ่ายนะ กัดตรงนี้ทีหนึ่งแล้วก็ ตรงนู้นทีหนึ่งนะครับ หลุดหมดเลยนะครับ มันอยู่ในป่าครับแล้วมันออกมาจิบชายหญ้า ต้องนั่งเฝ้าเดี๋ยวก็ออกมาอีกครับ ในเนี้ยปลา ชะโดน่าจะมากัดรังข้างในนี้ครับ ตัวแรกที่ผมวัดหลุดก็คือ เป็นชะโดดำนะครับทุกคนโดดใส่ต้ม วัดตอนแรกคิดว่าอยู่นะครับไม่อยู่ ทางโน้นจิบนะ นี่ทุกคน กัดได้ไหมคุณ กัดอยู่นะครับกัดอยู่นะครับ
โดนโดน โดนโดนโดน โดน โดนอันนี้ปลาดำนะทุกคนแต่ว่า ไซส์ไม่ใหญ่นะ โหดู ปลาดำ แต่ตัวไม่ใหญ่นะกัดสองที นี่ทุกคน ยาง เจ๋งจัมโบ้นะครับตอนนี้ประมาณ เกือบโลนะมันเป็นปลาดำแล้วเนี่ยทุกคนดูดิมันกัดหลังเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย โอ้โหเอาจนได้ แต่ทีนี้ไซส์เล็กนะ
เรียบร้อย
วิ่งนะ วิ่งนะคุณดำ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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ มาอีกตัวนึงแล้วทุกคนปลาจิบ เยอะเลย เรียบร้อยทุกคน ผลงานนะครับเย็นนี้ เหยื่อย่างไอ้เจ๋ง สีน้ำเงินนะครับ นี่ตัวนี้อ้วนขึ้นมาครับตัวนี้ นี่ฮะเหยื่อย่างไอ้เจ๋ง โอ้โหวัดทะลุทะลวง โอเค
ครับ เขาคือความหวังของหมู่บ้านครับ ไหนครับชมหน่อยครับ โอ้ดิ้นบับบับเบียบในเรือวะ ถ้ารู้โต๊ะน้ำแบบไม่ได้หักเลียดอะ อะไร อันนี้มันไซเผาเนี่ยว่ะ
ปลาเผาต้องไซส์นี้นะทุกคน
หวานเจี๊ยบ เอ็มแล้วป่ามา
ใจป่าเยอะลงฮะ รวมๆได้กี่ตัววะ
หลายแล้ว
10 10ตัวพอดี